ถ้าชอบคลิปธรรมะเข้าใจง่ายๆ สไตล์พ่อแฝดฝากกดติดตามช่อง กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สนทนาธรรมกับครูบากฤษดา โดยอาจารย์รอบทิศ ไวยสุศรี ตอนเซียนพระ สนทนาเมื่อวันเสาร์ 11 ตุลาคม 2568 หมายเหตุ ขออนุญาตตัดมาบางส่วนเพื่อความกระชับของเนื้อหา ครูบา พูดถึงเรื่องนิสัยที่ว่าเกิดจากการสั่งสมเคยทำมาในอดีตนะ ก็มีเรื่องขำๆดี คือมีลูกศิษย์มาถามครูบาว่า ชาตินี้ผมชอบส่องพระ แสดงว่าในอดีตชาติผมก็เคยเป็นเซียนพระมาก่อนหรือเปล่า ครูบาก็บอกว่า สมัยโบราณมันมีที่ไหนล่ะเซียนพระ คนที่ชอบส่องพระ ก็เพราะในอดีตเขาเคยหล่อพระสร้างพระมาก่อนนะ เขามาเห็นพระถึงชอบส่องชอบดู ผม อ้อจริงครับ สมัยก่อนคงไม่มีเซียนพระ แสดงว่าคนพวกนี้ถ้ามาฝึกกรรมฐานแบบพุทธานุสติ ก็น่าจะทำได้ดีนะครับ เพราะเขาคุ้นชินกับการดูภาพพระ ครูบา ได้เลยนะ เพราะเขาชินเขาชอบมาแบบนี้ หรือเอาจริงๆนะ อย่างพระเนื้อดินนี่ ถ้าเขาพลิกจิตเป็น เขาก็ส่องไป ภาวนาไปว่า ดินดินดิน นั่นเขาจะได้ปฐวีกสิณ คือกสิณดินด้วยนะ เพราะมันชอบดูชอบเพ่งเนื้อดินอยู่แล้ว ผม การเอาพระเนื้อดินมาเพ่งภาวนา ได้ทั้งฝึกกสิณดิน และพุทธานุสติไปพร้อมกันเลย เหมือนอย่างหลวงพ่อฤาษีเคยบอกว่า เพ่งพระทองเหลืองนี่ ได้ทั้งกสิณสีเหลือง และพุทธานุสติแบบนั่นได้ใช่ไหมครับ ครูบา ได้นะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลย น้อมกราบในเมตตาบารมี ครูบากฤษดาสุเมโธ วัดสันพระเจ้าแดง